สวัสดีครับ ผมนายยงยุทธวรรณวทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ผมเป็นตัวแทนระดับตำบลเกาะขนุน ซึ่งได้มีการเข้าอบรม เพื่อพัฒนาทางด้าน อาหาร ระดับตำบล และมีการรวมตัวในระดับตำบลมีทั้งหมด 15 หมู่บ้านของผู้นำ ซึ่งได้รับการอบรมจากพัฒนาชุมชน อำเภอพนมสารคาม ให้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันในหมู่บ้าน ชื่อโครงการที่เราได้เข้าร่วมการอบรมนั้น คือโครงการ สร้างเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงขยายผล บ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับ แล้วก็ทางผู้นำทั้งหมด 15 หมู่บ้านนั้นก็ได้ เข้าร่วมการอบรมและได้นำกลับมาใช้ในหมู่บ้าน ทางกับผมเป็นผู้นำระดับหมู่บ้านตำบลเกาะขนุน ได้นำ การข้อมูลในการอบรมเข้ามาปรับใช้ในหมู่บ้าน ซึ่งสถานการณ์โควิด ในหมู่บ้านของเรานั้นมีความรุนแรงมาก และทางพัฒนาชุมชนอำเภอพนมสารคาม ได้นำเมล็ดพันธุ์ผัก ซึ่ง เกิดประโยชน์ให้กับทางหมู่บ้าน เอานำมาปรับใช้ เพราะสถานการณ์โควิดทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ และทางเราก็ได้ส่งเสริมให้มีการปลูกผักทุกครัวนำมาเป็นอาหารบริโภค เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารในระดับหมู่บ้าน สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน เกิดความเข้มแข็งนะครับในระดับหมู่บ้าน ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางพัฒนา ชุมชนระดับอำเภอพนมสารคามนะครับ ที่ให้มีการส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อให้นำมาปลูก และก็ แจกจ่ายในหมู่บ้านของผมครับผม